สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้แนะนำ GIVI นะครับ วี ห้าสิบแปด ตัวใหม่ล่าสุด เป็นวัยรุ่นอิตาลีนะรุ่นนี้ เพราะว่าราคาก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท วิธีเปิดนะครับ บิดกุญแจเป็นแนวนอนตัวนี้กด อ่า มันก็กล่องมันจะเด้งขึ้นมานะครับ หรือจะเปิดแบบนี้ก็ได้ บิดกุญแจลงมาด้านล่างนิดนึงปุ๊บให้มือจับเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลดสีแดงด้านใน กล่องก็เปิดได้เหมือนกัน ตัวกล่องนี้เขาจะมีระบบล็อกถาดได้ด้วยนะ เป็น option เสริม มีตะข่ายแบบนี้ให้เลย มีสายรัดหมวกให้ด้วย แล้วก็มี inner ด้านล่างนะครับ inner ด้านล่างมันเป็นฟองน้ำเขายึดติดมาเลยนะครับ ขอบกล่องพวกนี้ นี่ดูขอบนี้ก่อน ขอบนี้จะเป็นขอบกันน้ำรอบใบเลยนะ เป็นขอบยางนิ่มๆนะครับ เพราะว่ากล่องเขาจะครอบทับลงมาด้านล่างอยู่แล้ว แล้วก็ดีไซน์ของกล่องด้านล่าง นี่มุดมุดไปดูเลย เหมือนในเนี่ยเหมือนท้ายพวกท้ายแบบแนวสไตล์ Lamborghini หรืออะไรเลยนะครับ สปอยเลอร์ด้านล่างนี้ลู่ลมเลยเนี่ย ดักลมฟุบ ก็ option เยอะหน่อย ราคาก็สูงอยู่ มีคลิปๆตรงนี้ด้วย จะเป็นสีเงินเงาเงาสะท้อนแสงนะครับ ไฟท้าย ตอนนี้มันยังไม่มีไฟนะ แต่มันสามารถติดเป็น แอล อี ดี เสริมได้นะครับ ของยังไม่เข้านะ มันจะมีอยู่ประมาณสี่สีนะครับ อ่ะ ตัวฝาเทา ฝาเทาก็จะมีเป็นตัวทับทิมสีแดง แล้วก็เป็นสีสีเงินนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นฝาดำ ฝาดำก็จะมีเป็นตัวทับทิมแดง แล้วก็ทับทิมเงินเหมือนกัน โอ้โห สุดจัด ราคาสุดจัด รุ่นนี้ เบาะพิงก็เป็น option เสริมนะครับ ยังไม่มาเหมือนกัน เบ็ดเสร็จนะ ติดตั้งท้ายก็ตีงบไว้เลย อืม รวม rack ด้วยก็จะมี rate ประมาณน่าจะมีสี่หมื่นได้อะอ่า เดี๋ยวดูรอบๆไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะ ของมันดีอยู่แล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้โห ชิวหน้า ต้องชิวหน้าด้วย ชิวหน้าก็ต้องเป็นสามห้าศูนย์นะครับ ของ givi เลย สูงมากใส่กิ้ง โอ้โห แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว สายทัวริง จะขับเที่ยวหรือใช้งานในเมืองก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ใส่หมวกได้สองใบเลยนะ อ่า ระบบถาดนะครับ ระบบถาดมันจะเขียนว่า Monokey System นะครับ ต้องใช้ถาดเป็นแบบระบบล็อกแบบ monokey นะ กล่องอิตาลีเขาจะเป็นถาด monokey หมดเลยนะครับ monokey คือมันจะมีหูแบบเนี้ยสองฝั่ง แต่ถ้าเป็น monolock เขาจะมีเขี้ยวตรงกลางสองเขี้ยวนะ ถาดจะไม่เหมือนกัน ถาด monokey ก็จะต้องไปยึด ถาดเขาก็มีหลายรูปแบบรูปทรงนะ ถาดก็ไปยึดกับ rack ท้ายที่มันออกแบบมาตรงรุ่นนะครับ นี่ก็รีวิวให้ชมกันคร่าวๆประมาณนี้ givi V ห้าแปด นะครับ อ่า เปิดเปิดให้ดูอีกที ปึ๊บ โอ้โห แพงจริงๆ แพงตรงไหน <laughs> สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยนะครับ ซื้อกล่องเดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้อีก จัดเต็มไปเลย นี่ JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับผม ขอบคุณครับ